เราควรจะสตรัมอูคูเลเล่ตรงไหนดี คำถามนี้มีคำตอบครับ อูคูเลเล่ครับ ถ้าเกิดว่าถือตามรูปแบบที่ผมแนะนำไปในตอนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จุดที่เราควรจะสตรัมที่สุดก็คือบริเวณนี้ครับ เพราะว่าเมื่อเราถืออูคูเลเล่แบบนี้นะครับ มือเราก็จะตกประมาณตรงนี้นี่ มันก็คือช่วงต้นต้นคอนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามไปเล่นตรง sound hole นะครับ เพราะว่านี่มันเป็นเครื่องดนตรีตัวเล็กครับ ถ้าเกิดเราพยายามจะไปเล่นที่ sound hole มือเราจะหงิกงอแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการ เมื่อย แล้วก็เรียกว่าไม่สะดวกในการเล่นครับ ฉะนั้นมือตกตรงไหนก็เล่นตรงนั้น ในกรณีนี้ถ้าถือตามรูปแบบที่ผมแนะนำถือให้เล่นสบาย จะเล่นประมาณต้นคอนี้ครับ และสิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมครับ ก็คือเสียงที่ นุ่มนวลนะฮะ เพราะบริเวณนี้ครับ เป็นจุดที่เล่นแล้วเสียงจะค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นตรงนี้ เสียงก็จะออกแนวแข็งๆขึ้นมาหน่อย ซึ่งไม่มีตรงไหนถูกหรือผิดนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นตามตรงนี้ก็จะได้ความนุ่มนวลของเสียงนะ แล้วก็สะดวกในการเล่นด้วย